นะครับก็มาอยู่กันในตัวเกมที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มฟาร์มจากฝั่งของบลูนก่อนนะ ก็เป็นเลนดักสเลเยอร์นะครับสำหรับในเกมนี้นะ อัพเป็น skill หนึ่งนำนะครับ skill หนึ่งมันจะมี damage มากกว่านะ
Rewind.
มันพุ่ง2รอบอะครับแล้วทั้งสองมันก็สร้าง damage นะ ผมกลัวซูเปอร์แมนเข้ามาถ่าย buff ผมมากเลยนะครับเนี่ย ใช่เลยว่าแล้วนะ ยอดจริงนะครับ เอาซูเปอร์แมนเขาให้ตายนะต้นเกม
Leave no quarter.
ฟอร์เรนเขา เมื่อกี้เขาเก็บดอกได้ใช่ไหมเนี่ย ผมว่างานหนักและเกมนี้เจอฟอร์เรนเก็บดอกเป็น เพื่อนรอก่อน
First blood!
รอก่อนขอร้อง โอ้
An ally has been defeated.
So thirsty.
เดี๋ยวเราแท็กคลิกบังไปเลยนะครับ
Never forget. Never forget.
โชคดีนะที่เลสเรายังไม่โดนแย่งเนี่ย เดี๋ยวยังไม่ต้องฟาร์มเลสนะ เพื่อนเราสีแล้ว เดี๋ยวเราไป gank เลยครับ ยังไม่ต้องฟาร์มเลส เดี๋ยวรอ gank เลย
Pause. Rewind.
ไอ้เจ้าซุปเปอร์แมน
Retreat!
โอ้
Not another mirage.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Attack! Has been defeated.
You have defeated an enemy.
ถ้าไม่ได้พูดอะไรขออภัยนะครับ อยู่ในโหมดจริงจังอยู่ จริงจังเกมมิ่ง
So thirsty.
ซูเปอร์แมนต้นเกมมาไถบัฟฉันใช่ไหม เดี๋ยวเจอ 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 ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน เป็นตัวที่กวนได้เก่งมากจริงนะครับ เพื่อนรอแล้วก่อน เดี๋ยวเราเข้าตามเลย ถ้านายเข้าเราพร้อมจะเข้าตามนายเสมอ เราพร้อมเสมอ ต้องหาทางพลิกเกมให้ได้นะครับ
Never forget. Never forgive.
พยายามหาทางพลิกเกม ห้าวไปหน่อยผม
An enemy has been defeated.
เพื่อนกันไว้ฝากกันให้แป๊บนึงนะ
Pause. Rewind.
อย่าเพิ่งไปหลงกลฟอร์เรนกันเพื่อน
Leave no
มันแค่จะล่อเรา
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ฟอร์เรนแล้วไงอ่ะ ฟอร์เรนแล้วไงล่ะครับ ดันป๊อป ดันป๊อป
Your tower has been destroyed.
ปล่อยเพื่อนตายไป <laughs> ดันต่อไม่ได้ครับ
An ally has been defeated.
Never forgive.
เล่น Murad เล่นป่วนจะดีกว่านะ
Ally has been defeated.
ตัวมันไม่ได้เก่งเวอร์วังแบบเมื่อก่อนแล้วนะ นำคลิปกลางไปเลยนะครับเพราะเพื่อนเราตายอยู่ยังมาเคลียร์ไม่ได้นะ
Not another mirage.
An ally has been defeated.
Stepping through.
You have been defeated.
แล้วผมกระโดดฆ่าตายไปตามระเบียบ
An enemy has been defeated.
มีใครจะยอมแพ้เล่า เดี๋ยวเราคนได้คนที่อาร์มเธอแล้วเดี๋ยวรู้เลยฮายาเตะ <coughs> ไอ
Been destroyed.
ฮายาเตะเดี๋ยวได้เห็นดีกัน ฮายาเตะ คอยดูไว้
Albanin.
จะฆ่าฮายาเตะ มาให้ฆ่าซะดีๆ
Just in time.
วัด รัดคลิปผมได้แบบนี้เลยหรือ
Pause.
เอางี้เลยหรือ ฮายาเตะ
Rewind.
เอางี้เลยเลย สุดยอดจริงครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เอ้าลืมดูแล้วไงอะครับ ฮะ เกิดอะไรขึ้น
Leave no quarter.
มาแล้วเข้าไปรับ damage ของฮายาเต้ให้หน่อยนะ
Stepping through. Watch my blades.
เกิดอะไรขึ้นครับ งั้นเราเล่นไม่สนใจใครและแยกดันเลยแล้วกันนะ
Stasis.
แยกดันนี้เพื่อทีมเราต้องรวยนะครับ
Tower has been destroyed.
และการรวยก็ต้องแยกดัน การจะรวยได้นั้นต้องแยกดันก่อนนะ เพราะงั้นเราก็จงแยกดันไปซะ
So thirsty.
Enemy ultimate. Enemy double kill. Enemy ultimate shut down. Your tower has been destroyed.
แยกดันแบบไม่สนใจเพื่อนเลยฮะ
An ally has been defeated.
โดนด่าไปครับเนี่ย
You have defeated an enemy.
ไม่โดนหรอกมั้งครับแยกดันกลับมาแล้วรวยแล้วเนี่ย รวยจริงๆนะตอนเนี้ย เอามาล็อกจะ last shot เหรอไม่ให้วะครับ ไม่ให้วะครับ
Never forget. Never forgive.
ที่จะ last shot แล้วเหรอครับ
Watch my blades.
อย่าดูถูกพลังแห่งการแยกดันสิครับ ทุกท่าน อะไรอะซูเปอร์แมนทำไรทำไร ซูเปอร์แมนจะทำไร ทำไรซูเปอร์แมน แลกค่าไปเลย เป็นไง น่ารำคาญจริงนะครับวีล่า แลกค่าไปเลยเอาไงอะ เฮ้ย เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราออกเฟเนทูสนะไฮยาเตะมันไม่ได้เดินแน่ครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ยับเลยไฮยาเตะเอ้ย เดี๋ยวเจอเฟเนทูสของฉัน เดี๋ยวเจอเฟเนทูสของฉันซะ ฟอร์เรนไม่รอดละ ไม่รอดจริงๆด้วยนะครับ <coughs> เพื่อนอย่าแย่งบลูผมอย่าไม่เอาโอ้อย่าแย่งบลู อย่าแย่งบลูเราโอ้ย ไม่นะ มาแย่งบลูฉันทำไม เจ้าเพื่อนป้า ไฮยาเตะอยู่บนใช่ไหม โอเคครับ ไฮยาเตะมาเจอกันหน่อยเป็นไง เอาไหมไฮยาเตะ
Not another mirage.
อ้าวเมื่อกี้มันกระตุกอะครับ กระตุกได้ตรงจังหวะจริงๆนะ
Enemy ultimate.
เมื่อกี้ตอนจังหวะผมจะพุ่งไปหาไฮยาเตะมันกระตุกมันเป็นบ้าอะไรวะเครื่องผมเนี่ย เพลียกับอาการ frame rate ร่วงนะครับใครมีวิธีแก้ก็โปรดช่วยผมด้วยนะ17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โอเคครับ ได้เวลา กระทืบไฮยาเตะกันแล้ว ตัวละครที่ผมเกลียดที่สุดในเกมนี้คือไฮยาเตะครับ ไม่กระทืบแล้วก็ได้ครับไฮยาเตะเอาไม่ใช่ไฮยาเตะเมื่อกี้ลิดิส การแย่งดันเนี่ยคือที่สุดครับ
Just in time. Leave no quarter.
Shut down. An enemy has been defeated.
2 1 0
You have been defeated.
What?
Empire.
Your team has destroyed a tower.
โอ้ ย
Has been defeated. Retreat! Your team has destroyed a tower. Retreat! An enemy has been defeated. Retreat!
เกิดอะไรขึ้นกับเรากันนะครับเนี่ย
Retreat!
อย่าไปแลกกับฟอร์เรน
Onslaught.
มาล็อกเอ้ย
Your
ฟอร์เรนเขาแรงนะครับ
tower.
My wandering begins anew.
มาล็อก ฟอร์เรนมันโคตรแรงเลย
Enemy has been defeated.
แรงจัด สุดยอด ยอดรัดคลิปอีก สุดยอดจริงๆ ดาบแดงมาแล้วนะ ขอความกรุณาอย่ามาห้าวกับผมนะ ใครก็ตาม ย้อนยิงเช็คให้อยู่นะ
You have defeated an enemy.
คิดว่าผมจะยอมปล่อยให้หนีหรือ
Shut down.
Stepping through. Pause. Rewind.
เดี๋ยวรอผมได้ก่อเกิดก่อนเถอะนะ
You have defeated an enemy.
ใครก็ตามจงอย่าซ่ากับผมนะ จงอย่า ไฮยาเตะออกมาสิ ออกมาเลย ไฮยาเตะ
Destroyed a tower.
So thirsty.
ไม่ออกมาเดี๋ยวได้ก่อเกิดขึ้นมาแล้วรู้กันนะ ได้ก่อเกิดมาผมไม่กลัวตายแล้วนะไฮยาเตะเอ้ย ประเด็นคือซูเปอร์แมนเขารู้ดีจังนะ
Never forget. Never forgive.
ฮายาเตะจะหนีไปทางนี้หรือเปล่านะ มาสิครับฮายาเตะ
Onslaught. Your tower has been destroyed.
เอ้า จะทำอะไรเหรอทำไร <laughs> ไม่รู้เหรอมีก่อเกิดอยู่แต่ผมก็เสียก่อเกิดไปฟรีๆเลยนะ บอกตรง เสียดายไหมเนี่ยก่อเกิด มีวิธีที่จะฆ่าเขาได้นะครับ นั่นก็คือการ
An enemy has been defeated.
อ้อมหลังเขานั่นเองนะ
Bloodbath.
อ้อมหลังเขานั่นแหละครับ
Ultimate.
บอกตรงผมไม่ใช่เมน Murad นะก็ขออภัยที่คลิปนี้เล่นกากไปหน่อยนะครับโยนไปหน่อยนะโยนไปหลายจังหวะเลยแหละ อะไรเรายื้อต่อนะยังไม่จบ <laughs> สนุกดีครับยื้อต่อแบบนี้เรื่อยๆนะ
Team has destroyed a tower.
Not another Mirage.
นี่เพิ่งผ่านมาแค่16นาทีนะอยากยื้อต่ออีก
Your team has destroyed a tower.
พอสมควรเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ยื้อต่อเพื่อที่จะได้ฆ่าต่ออีกสักนิดครับ แค่นั้นแหละครับเหตุผล โอ้โอ
Team has
ถอยถอยเพื่อนถอยถอย มา last shot ป้อมมาแล้วกันนะ โอเคครับก็จบกันแล้วสำหรับการเล่น Murad ในสายของไอเทมสีแดงทั้ง 6 ชิ้นเลยนะ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยนะครับผมว่าตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะทำให้ได้ดังๆนะอยากจะให้ยอด sub เนี่ยถึงสัก 10,000 หรือ 100,000 เนี่ย แค่นั้นก็ดีใจแล้วนะครับ
Mine again.
สร้างความเสียหายทั้งหมด 31.1% นะเรา ยังจะได้ MVP อีกนะผมรู้สึกเหมือนว่าตัวเองแทบไม่มีประโยชน์กับทีมเลยนะก็ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์เร็วๆดีกว่านะครับเรามีคะแนนอยู่ที่ 10.7 นะเรามีสกอร์ที่ kill 10 ตาย 4 แล้วก็ assist 3 นะครับแล้วก็มี damage ทั้งหมดเนี่ย 31.1% นะแล้วความเสียหายเนี่ย 16.9% แล้วก็ teamfight 52% นะครับ ก็ตอนแรกนึกว่าจะแพ้นะสุดท้ายก็ได้พลิกชนะขึ้นมาได้ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำการมาสอนเล่นตัวละครนะจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวก็ดูอีกทีก่อนนะครับ ก็ ลากันเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะโอเค